แม่งกินอาหารไม่ทันด้วยกินกิฟเฟ่นสเต็กไม่ทัน โอ้เริ่มกลับมาเล่นกันแล้วไงล่าบอสเสร็จแล้ว แบบ3นะออกไฟนะ อะไรบ้างเนี่ย VS พารา
แอดเจเนพารา
เจ
เกมนี้ก็มาว่ะ
เจเนก็มาว่ะ ใส่หนอนแดงดีกว่า
แอดเจเนพารา
หนอนแดง ใส่ตัวนี้ เจเนพารา
อ่ะ
โอเค
ไอ้เชี่ยมันเด้งรัวๆเลยว่ะ
ไปนะคะ จอดอยออนอีกตัวนี้กิวแล้วพิมพ์เตือนให้หน่อยดิ ตัวแทนตี้อมสี
ไว้วอล์กดิเดี๋ยวดอ เออดอไม่มีไอดี ชิบหายไม่มีไอดี
มันแก้บั๊กเหรอทำไมเด้งรัวๆเลยวะทำไมโดดออกมาไม่ได้เลยเนี่ย โอ้เนี่ยอ๋อโอเคมาหาเราขี้โกง ไปเพื่อนลุย
ไปเพื่อนซ้าย
ไอ้เชี่ยไปผิดฝั่งซ้ายก่อนนี่หว่า
ตอนเข้าก่อน เป็ด พาราปะ
มาพารานะมีพารานะมีพารานะ จับพาราไว้ครับปลดพาราเลยปลดพาราเลย
แฮร์รี่
เข้ามาเหยียบหน่อยเข้ามาเหยียบหน่อยมาสี่เรามาสี่เข้ามาเหยียบเลยฝั่งเนี้ยได้ละ
เข้ามาหน้าบ้านหนึ่งนะ เจเนมาหน้าบ้านเลยว่ะ มาสอง
ใบพารา
มาแล้วจุงกีสู้สู้สู้มาแล้วมาแล้ว
บอกพาราแล้ว
โอเคโอเคจานวางไหนหน่อยดิจาน
แฮร์รี่แล้ว
ตายหมดแล้วดีกว่า
เป็ดแล้ว
ได้
ไอ้เหี้ยตาย
แฮร์รี่ก่อน ปลาขึ้น ก่อนดูไว้ก่อน
เฮ้ย
จุงกีแล้วเกิดมาแล้วโดดเข้าวาร์ปมา
มันเกิดนะมันเกิดนะมันเกิดมันเกิดมันเกิด
เกิดแล้ว เกิดมาช่วยเหยียบแล้ว
เข้ามาเข้ามาหนึ่งอาจารย์
เอ้ยผมตายผมตายผมตาย
สู้ไปสู้ไปจุง
เป็ดเป็ด
โดนสะท้อน
กีสู้ไปโซโล่ไป
โอเคโอเคโอเค
ผมตายหน้าบ้าน
ได้ได้ได้โอเค มันมีเสก
บอกพาราให้ละไปแล้วนะ
ตายนะครับตาย
ห้าม
ไปเลยไปเลย
นะครับ
มี
ครับไปเลย
หน้าบ้านครับ
พารานะ
อยู่หน้าบ้านมันรอชุบ เป็ด
ขอบคุณครับ
รีบัฟ
ขวาหนึ่งนะครับ
รีซอง
ผมตายนะอาจารย์
ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่
อุดพาราดิพารามันจะไปนี่
ไปเลยจุงกีเกิดเลยเกิดเลย
โอเค
โอเค
อุดเลยอุดเลย เป็ด รีซอง พาราไปซ้ายใบแล้ว
โอเคครับ
เอ้ยขวาผมโดนผมโดน
อยู่เป็นรอง เอากูมอนก่อนไหม
ซ้ายโดนซ้ายโดนซ้ายโดน
อืม
มันเหยียบเหยียบเหยียบเป็ด
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ
เอากูมอนจะมา
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็ดแล้ว
ผมตาย
มาแล้วเจ๊
เป็ดแล้ว
ผมตาย
มาแล้ว
รอชุบรอชุบ
ชุบหน่อย
ขวดแล้วเจ๊ ไปแล้วนะโอเค
รีซอง หมดยัง
ขวา
หมดแล้ว
แล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
ขวาสองนะขวาสองขวา
มาละ
แล้วหมดแล้ว
สองจานขวาสาม
นี่จุงกีมาดิมาดิ
อุดลงอีกไปก่อน เซฟไปเซฟใต้เท้า
กำลังไปกำลังไป
ขวาสามขวาสามขวาสาม
เฟด
มา
โอเค
เฟด
จุงกีมาสู้สู้สู้มาเลยมาเลย
โอเค
ดิดหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย
เหยียบเหยียบบ้านไว้
ตามหมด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 
ฆ่าอย่างเดียว
ยืนไว้ยืนไว้ safety แล้ว พารามันจี้เราอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับยิงตัวอื่น
เฟดแล้วเฟดแล้วเฟดแล้ว มีหลุดไปหนึ่งหลุดไปหนึ่งซ้ายหลุดหนึ่ง
โอเคครับกำลังตามไป
พระ บล็อกแล้วบล็อกแล้ว อะ
กลับมากลับกำลังกลับกำลังกลับพี่
มาร์คแล้วมาร์คแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กำลังกลับ
เอาต่อเอาต่อหน่อยก่อนโอเค
เฟดแล้วพารามา
โอ๊ยผมติดผมติด
พี่กับ
โอเคครับ
หมดแล้ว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 
โอเค
แครี่ละ
มันไปหน้าบ้านอีกตัวนะ
รีบัฟ
โอเคโอเคเห็นแล้ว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 
มีทอง
โอเคจบ